บทที่ สิบเก้า เทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปัตตา จะ นิททุกขา ภยปัตตา จะ นิพภยา โสกปัตตา จะ นิโสกา โหนตุ สัพเพปิ ปาณิโน เอตาวตา จะ อัมเหหิ สัมปตัง ปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปัตติสิทธิยา ทานังททันตุสัทธายะ สีลังรักขันตุ สัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุ คัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาพลปตาปเจกนันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะละขันพะทะพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาพลปตาปเจกนันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาพลปตาปเจกนันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาพระปตาปเจกนันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาพระปตาปเจกนันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส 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 สัพเพพุทธาพระปตาปเจกนันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาพระปตาปเจกนันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริยัติและคาถาพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรด อำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริยัติ จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ